เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ต้อนรับเข้าสู่ arena Double 10ตาฉันแล้ว Double 2
กรุณาเลือก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
พิเศษ
ตาฉันแล้ว Double 12
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เจ๋งอ่ะ 4สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
10
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
พิเศษ เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง Double 2 Double 12 3สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว Double 2
Option พิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว 10เสี่ยงดวง Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตาฉันแล้ว Double 2
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 10 Double 2 9สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double 10สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 2 10สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 9
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง Double 2.
เสี่ยงดวง Double 12 4ตาฉันแล้ว Double 10
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตาฉันแล้ว Double 2ใช้การ์ดป้องกันไหมการ์ดป้องกัน
ใช้
ตาฉันแล้ว
ไม่นะ
Double 4
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน11เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 6
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
พิเศษ เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ ตาฉันแล้ว10เสี่ยงดวง Double 12เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว5ตาฉันแล้ว10
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง
Double
6เสี่ยงดวง